สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ มดดำ เจอเรื่องสุดพีค ช่วยหนุ่มร้อนเงิน โดนตำรวจล้อมค้นรถ รีบตอบเทบไม่ทัน ล่าสุดรายการ Woody Exclusive ทางเพจ Woody ซึ่งมี Woody วุฒิธรเป็นผู้ดำเนินรายการ และได้เชิญแขกรับเชิญอย่างมดดำคชาภา เผยดราม่าหนักสุดในชีวิต หลังจากที่ทัวร์ลงจนเสพติดคอมเมนต์หนัก ถึงขั้นต้องอ่านวันละ 3,000 คอมเมนต์ จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีที่สุดไป และในช่วงหนึ่งของรายการนั้น มดดำได้เผยถึงประสบการณ์ ซื้อกินผู้ชาย ซึ่งมดดำเผยว่าจะหยุดซื้อมาสักพัก แต่เมื่อล่าสุดเมื่อ 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีคนส่งมา พี่มดครับ เด็ดมากเลยครับ นางร้อนเงิน เลขาแผนกดาร์กของฉัน ซึ่งเป็นคนที่ 4 ที่เป็นเลขาของฉันคนนี้ นึกออกปะว่าเขาไลน์มาบอกว่าเด็ดน้องร้อนเงินแม่ควรกิน จัดสิคะจะรออะไร และอยู่ดีๆ ที่บ้านฉัน มันก็เสือกตัดแอร์ที่ห้องนอนแขก น้องมาปุ๊บก็ต้องไปเปิดโรงแรมที่แถวบ้านนั่นแหละ ตู่ไปปุ๊บ ฉันก็อยู่บนรถก่อน ให้ไปเปิดห้องให้เรียบร้อย ขับไปเองมีเลขานั่งไปด้วย เพราะฉันเป็นคนกลัวไง เวลาจะมีอะไรก็แล้วแต่ จะต้องมีคนนั่งรอเฝ้าที่หน้าห้องหนึ่งคน ก็รู้อยู่ว่าเคยเจอคัตเตอร์ปาดคอบ้าง และเจอมัดบ้าง กระเทยเจอมาหมดแล้ว ฉะนั้นมันก็ต้องเอาคนไปนั่งเฝ้าที่หน้าห้องหนึ่งคน และในระหว่างที่ฉันวนรถอยู่ ตำรวจก็ปิ๊ง เอ้า ฉันทำอะไรผิด เขาค้ายากันอยู่บนโรงแรม อ้าว เรื่องใหญ่แล้ว มีดาราเข้ามาด้วย มีดาราเข้ามาเกี่ยว ข่าวใหญ่แน่นอน มดดำก็ตอบไปว่า พี่ขา หนูมากินผู้ชายไม่ได้มาค้ายา ตำรวจก็ปิดกั้น ตึ้งตึ้งตึ้งขอตรวจรถหน่อย และอีเลขาของฉันก็มาถามฉันว่าจะกินต่อไหมแม่ ก็ตอบไปว่าจะกินอะไรล่ะ ตำรวจจะจับเข้าคุกอยู่แล้ว และก็ยังจะกินอะไรอีก ซึ่งก่อนที่วูดดี้จะถามว่านี่ก็คงหยุดซื้อกินตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหม มดดำก็เลยตอบว่านี่เพิ่งผ่านมา 2-3 อาทิตย์เอง เดี๋ยวขอตั้งสติใหม่ก่อนแล้วค่อยว่ากัน แผลยังสดๆอยู่เลย ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ